อันนี้สนใจ อันนี้เริ่มสนใจ อันนี้ง่วงนอนปะ สวัสดีค่ะทุกคนก็คือวันนี้นะคะ ไอซ์สั่งคอนโดแมวมาจากแอปส้มทุกคนกล่องใหญ่มากเลย ก็คือสั่งมาให้น้องแมวที่บ้านนะคะ ก็คือ เนื่องจากว่าไอ้ที่ฝนเล็บอันเก่าอะน้องกำลังจะพังพอดี ก็เลย สั่งอันใหม่มาให้น้องนะคะ โอ้ อันใหญ่กว่าที่คิดนะเนี่ย อันนี้ คืออันเนี้ยประมาณ500กว่าบาทนะคะทุกคน <laughs> สีน่ารักมากสีตรงปกมากทุกคน คือน่ารักเกินปะ โอ้อันใหญ่เหมือนกันนะ นี่ มีอันนี้ โอ้ มี3อัน แล้วก็ โอ้ คือจะมีหลุม โอ้ยน่ารักมาก น่ารักไหมทุกคนน่ารักมาก นี่ก็จะมี ร้อนมากเลยอ่ะมีคู่มือมาให้ด้วยนะคะ โอเคเราจะมาเริ่มประกอบร่างน้องกัน คือ ตอนนี้น้องแมวไม่อยู่นะคะ คือแมวที่เลี้ยงตอนนี้มันเป็นแมวจรทุกคนแล้วก็ที่บ้านไอ้อะก็คือจะเลี้ยงน้องแบบระบบเปิดนะคะ ใหญ่มากทำยังไงนะ นี่หรอ คือรูอยู่ตรงไหนอะ งงค่อนข้างที่จะงง เริ่ม ทำยังไงมันทำยังไง มันไม่น่าจะประกอบยากไหม คิดว่านะคะ หนูคิดว่ามันไม่น่าจะประกอบยากนะ ไม่ยากไม่ยาก เฮ้ ใคร นี่มาแล้วส่วนที่สอง หมุนเลย โอ้ ปิ้ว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  อู้ โอ้ยชอบอันนี้มากเลยอ่ะ คือแบบว่าฉันชอบมากทำไม แล้วก็มันจะมี อันนี้ใช่ไหม ก็คือ อันนี้ทุกคน ปึ้ง ปึ้ง ไม่ยากไม่ยาก คนสามารถประกอบเองได้เลยนะคะ แล้วก็หมุนเลย อาจจะต้องหมุนแน่นๆหน่อยนะทุกคน เพราะว่าแมวค่อนข้างน้องแรงเยอะ <laughs> ชึบ ชึบชึบ ฮะ ดูดี ต่อไปก็จะเป็นไอ้นี่ใช่ไหม ใช่เหรอ ไม่อย่างนี้หรอ เฮ้ย ทำไมมันแปลกๆอ่ะ เฮ้ยมันก็ไม่ได้สูงมากเนาะ มันไม่ได้สูงมากนะทุกคน เอ๊ะ หนูว่าหนูตอบผิดหรือเปล่า เขามีไอตัวนี้มาให้ด้วยนะ คือแล้วไม่ได้ใช้ไงเมื่อกี้ มันมีที่หมุนยู่ทำไมเราไม่รู้จักใช้อ่ะ เออ นี่แหละ ถูกต้องนะคะ อันนี้น่าจะ เฮ้ย น่ารักมากเอาดีๆ คุ้มราคาเนี่ย500 กว่าบาทเห็นปะ คือมันตรงปกมากอะทุกคน สีก็คือตรงปกสุดๆไปเลย ชึบ ต่อไปนะคะ เราก็จะเอาหลุมอวกาศนะคะ หลุมอวกาศใส่ลงไป แค่นี้เลย จบ น้องแมวเราก็จะ โอ้ยน่ารัก เห็นปะล่ะ เห็นปะล่ะ ทุกคนเห็นไหม โอ้มันน่ารักมาก โอ้ย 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 ฟาดมาก อ๋อ เห็นปะล่ะ อันนี้คือมันจะแน่นปะ แน่นเลยเนาะ มันก็ต้องแน่นสิ เออ ประมาณนี้ โอเค จบ เลิศ น่ารักมาก ใครจะไปซื้อตามก็หาได้ในแอปส้มเด้อ น่ารักมากทุกคนดูดิ เห็นปะล่ะเห็นปะล่ะ โหโคตรจะจึ้งอ่ะ อ๋อแล้วก็มีของมาด้วยนะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะทุกคนขออนุญาตไปเอามาก่อนมันส่งมาพร้อมกันพอดีเลย นี่ อีกหนึ่งพัสดุ ก็คือ ทำไมได้ลายเหมือนกันเลยอ่ะ อันนี้หนูสั่งแบบสุ่มลายมาไม้ตกแมวนะคะ แล้วก็มีไม้ตกแมวนี้ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้จะเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ ที่แบบ สางขนแมวอ่ะทุกคนแล้วก็มันจะมีปุ่มตรงนี้นะคะเพื่อที่จะแบบว่าป๊อกขนออกมาอย่างนี้ พอแบบเราหวีเสร็จใช่ไหมเราก็กดป๊อกอะไรเงี้ยหนูเห็นรีวิวแล้วมันแบบออกมาเป็นก้อนๆเลยก็เลย น่าใช้ดีน่ารักดีอะไรเงี้ย ก็เลยลองสั่งมานะคะราคาหลัก10 บาทมาก ว้าว ไม้ตกแมวนี่คือยาวมากนะนี่ทุกคนเห็นไหม ปุ้ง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  นี่เป็นอย่างนี้ ยาวมากอ่ะ หนูว่าวันเดียวพังเชื่อปะ ไม้เนี่ย บอกเลยว่า1 วันพังแน่ แล้วตอนนี้มันไปตรงไหนมันไปเที่ยวไหนไม่รู้ทุกคน อยากจะเอาแมวมาโชว์แต่ว่าไม่มีให้โชว์นะคะ เนื่องจากว่าน้องไปเที่ยวอยู่ กลางวันเขาน่าจะไปหาที่นอนนะคะหนูก็ไม่แน่ใจว่าน้องไปนอนที่ไหน ช่วงเย็นๆเดี๋ยวน่าจะกลับมานะ แล้วก็อันนี้ เป็นอย่างนี้เอ้ยอันนี้น่ารักอ่ะ นี่ อันนี้มันมีอะไรอยู่ข้างในปะ อุ้ยมาแล้ว มาเช่า เอ๊ะ มาเช่า อ้าว งง อันนี้อะ อะไรตกใจอะไร อะไร จะงงๆนิดนึง ที่นอนใหม่อ่ะ งง ไม่เข้าใจคืออะไร น้องๆเป็นแมวที่ขี้กลัวมากทุกคน เฮ้ยไม่สนใจเลย คุณเจ้า ทำไม อุ๊ยน้องไปนู่นแล้วทุกคน ไม่สนใจอะไรเลย เฮ้ย นำโชคช่วยสนใจของเล่นที่ฉันซื้อมาด้วย จะไปแล้วจะไปแล้ว เฮ้ย ไม่ขึ้นนะ อุ้ยไม่สนใจจริง อุ้ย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 ได้แล้วได้แล้ว ตัวมอมมากขอร้อง จุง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 เฮ้ยเอาเอาเอา เราต้องแกะเชือกใช่ไหมทุกคน บังบัง หรือว่ามันต้องเล่นอันที่มันอันยาวๆอุ๊ยหาวหาวนางหาวค่ะ แล้ว เฮ้ยอันนี้สนใจอันนี้เริ่มสนใจ อันนี้ง่วงนอนปะ อุ๊ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย น้องยังเล่นไม่เป็นน้องยังไม่เคยเล่น <laughs> เล่นเร็ว งงอยู่ดีๆแม่ซื้ออะไรมาให้หนูเล่นเนี่ย หนูไม่เคยเล่นเลยเนี่ย อนำเชือกเร็ว1 2 3สนใจหน่อยสิของเล่นซื้อมา อ้าว ไม่สนใจ ไม่สนใจอะไรเลยนอนอย่างเดียว ไม่สนใจอะไรเลยหนูจะนอนอย่างเดียวเลย อาจจะปะเอ่ยเอ่ยเอ่ยสนใจหน่อยได้ไหม ช่วยสนใจของเล่น ที่แม่ตั้งใจซื้อมาให้หนูหน่อย ฮะ อาร์ช ถ้าเด้งน้องมอมมากเลยอะ อาบน้ำให้น้องก็ไม่ได้นะคะทุกคน <laughs> น้องเป็นแมวจรแล้วน้องขี้กลัว แล้วแบบว่า เย้ย คือก่อนที่ไอซ์จะเก็บมาเลี้ยงอะทุกคนคือ น้องจะโดนรถชนนะคะอันนี้ คือแบบว่า คือแม่ของน้องอะ ตอนที่ คลอดน้องมาใช่ไหม แล้วทีเนี้ยมันมีคนเอาน้องมาทิ้งทุกคน แล้วก็เหมือนแบบแม่บ้านที่บ้านอะเขาก็ไปเห็นว่ามันมีแมวอยู่คอกนึงอยู่ข้างๆบ้าน แล้วทีนี้บ้านมันติดตรงถนนใช่ไหม แล้วแบบว่าเขาก็ไปเห็นว่าเนี่ยเกือบโดนรถชนเลยแบบเกือบทั้งหมดอะไรเงี้ย บางตัวก็ไม่รอดนะ แต่ว่าน้องคนนี้รอด ก็เลยเอาน้องน่ะมาเลี้ยงจนตอนนี้โตขนาดนี้แล้วทุกคน เลี้ยงมานานแล้วค่ะ น้องคนนี้ก็เริ่มแก่ละ อายุประมาณ 5-6 ปีแล้วนะคะ น้องอายุประมาณ 5-6 ปีแล้ว น้องเป็นแมวที่กินก็ไม่อ้วนนะ เพราะว่าเลี้ยงแบบระบบเปิดนะคะทุกคน ก็เลยแบบว่า ชึบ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  แล้วก็ชื่อเนี้ยก็เป็นป้าแม่บ้านนะคะ เป็นคนตั้งให้น้องเนาะ น้องชื่อนำโชคนะคะ คือหนูไม่สนใจของเล่นเลยอะลูก ตั้งแต่เลี้ยงเขามาก็แบบเขาไม่ค่อยเล่นอะไรนะคะทุกคน จะเล่นแต่ลูกบอลอะไรเงี้ย แต่พวกไม้ตกแมวอะไรเงี้ยเขาไม่เคยเล่นเพราะว่าน้องเป็นแมวจรเนาะ แล้วก็เลี้ยงแบบระบบเปิดด้วยแหละทุกคน มันก็เลยแบบว่าน้องก็ชอบออกไปเที่ยวเนี่ยรอบบ้านแล้วออกอะไร ชอบไปนอนอยู่ใต้ต้นไม้อะไรเงี้ย คลุกฝุ่นคลุกดินนะ เดี๋ยวน้องก็คงเล่นเลยเนาะ น้องไม่เคยเล่นหรือเปล่า มันก็เลย <laughs> น้องบอกกูรำคาญ โอเค ก็วันนี้ได้ที่ฝนเล็บใหม่ ได้ไหม ตกแมวใหม่ แล้วก็ อุ๊ย อยากลองใช้อันนี้จังเลยอ่ะ ใช้ได้ไหม จะให้แม่หวีให้ไหมเนี่ย ฟินเลยฮะ ใช่ป่ะ แน่แน่แน่ น้องเป็นแมวค่อนข้าง ดุนิดนึง เอาหนูจะถีบหน้าตัวเองทำไม เอาแล้ว เอาบ้าแล้ว อาการนี้นะครับ ถ้าหนูถ่ายมาตลอดทุกคนก็จะเห็นน้องเป็นแบบนี้ เฮ้ย กูกลัว กลัว นี่เอาแล้วหูตั้งแล้วกลัว ไม่เอา อย่าทำแบบนี้ กลัว น้องเป็นแมวแบบเนี่ยเลี้ยงมาตลอดก็ นั่นแหละทุกคน น้องเป็นแมวที่แบบว่า ขี้รำคาญ ขี้หงุดหงิด กัด ก็ คลิปนี้นะคะ ลาไปก่อนนะคะทุกคนใครเข้ามาดูก็ฝากเอ็นดูน้องด้วยนะคะถ้ามีโอกาสก็จะทำคลิปน้องเยอะๆนะคะทุกคนเพราะว่า อยากอุ๊ยเอา งงอ่ะบอกเลยเพราะว่า น้องคงงงอ่ะว่าหนูเป็นอะไร ดูมันสนใจอะไรที่ไหนนั่นอ่ะ แบบใครไปยุ่งวุ่นวายเยอะไม่ค่อยได้นะแต่จะอ้อนเฉพาะตอนหิวนะคะทุกคนถ้าตอนหิวเนี่ยเขาก็จะอ้อนเป็นพิเศษแล้วก็จะไม่ใช้กำลัง <laughs> แต่ว่าถ้าน้องแบบอิ่มแล้วอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างตอนนี้เขาอิ่มแล้วเขาก็จะแบบว่าไปยุ่งเยอะไม่ได้อย่างเมื่อกี้นะคะทุกคนน่าจะเห็นว่าน้อง กำลังแบบเตรียมจู่โจมหนูแล้วอะไรเงี้ย ก็ bye bye เร็วน้ำโชค bye bye นะ ไม่สนใจอะไรเลยอ่ะ <laughs> น้ำโชค น้ำโชค bye bye กล้องหน่อย เลียโชว์ bye bye อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องนำโชคด้วยนะคะทุกคนขอบคุณนะคะ bye bye ทุกคน